สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังตรวจคนไข้ด้วยเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตานะครับ เครื่องถ่ายภาพจอประสาทตาเนี่ยจะเป็นการถ่ายรูปของจอประสาทตาทำให้เรามองเห็นภาพจอประสาทตาได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งสมัยก่อนที่จะมีเครื่องนี้เราไม่สามารถที่จะถ่ายภาพจอตาได้ เราต้องเขียนจอประสาทตาด้วยด้วยกระดาษด้วยการเขียนบันทึกเอาไว้ การถ่ายภาพจอตานี้เราเป็นการถ่ายเพื่อตรวจเพื่อวินิจฉัยโรคของจอประสาทตา เราก็สามารถใช้ภาพเนี่ยติดตามผลการรักษาคนไข้คนเดียวกันอย่างต่อเนื่อง คนไข้คนนี้มาด้วยการตาข้างขวามัวนะครับ เราได้ถ่ายภาพไว้ภาพนี้เป็นตาข้างภาพของจอประสาทตาข้างขวา ส่วนภาพนี้เป็นภาพจอประสาทตาข้างซ้าย เราจะเห็นว่าเหตุผลที่คนไข้มีสายตามัวลงเป็นเพราะว่ามีภาวะเลือดออกที่จอประสาทตาเป็นจ้ำเลือดเล็กๆเนี่ยนะเต็มไปหมดนะในตาข้างจอประสาทตาข้างขวา ส่วนจอประสาทตาข้างซ้ายก็ยังดูปกติอยู่ เครื่องถ่ายภาพจอประสาทตาเนี่ยจะช่วยทำให้การทำงานของแพทย์สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นทำให้คนไข้มีความปลอดภัยนะครับไม่ต้องเสี่ยงกับยาชาหรือยาขยายม่านตา การที่เราถ่ายภาพจอประสาทตาเก็บไว้ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันย่อมสามารถที่บรรยายได้ดีกว่า การที่เรามานั่งเขียนบันทึกแบบสมัยก่อน มันเหมือนหนึ่งที่เขาเคยเปรียบพังเพยไว้ว่าหนึ่งภาพเห็นย่อมมีค่ามากกว่าร้อยพันคำที่บรรยายนะครับ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล